ไปผัดนะครับน้าเพิ่ม
ทอดกระเทียมไม่ต้องกระเทียมเยอะๆหน่อย เหลืองก็ใส่ลงไปเลยพอเหลืองๆหอมๆ
โอ้โห
หมูมันเย็นครับต้องให้มันร้อนครับ
พริกไทยเลย น้ำตาลสุดท้ายนะครับผม จะได้เคลือบคาราเมล นี่หอมซีอิ๊วดำด้วย
เพิ่มสีสันนิดหน่อยครับผม ไม่งั้นมันขาวหงอเหมือนคนกินนะครับ มันไม่อร่อย โอ้คั่วกลิ้งครับคั่วกลิ้ง รับประกันเยิ้มๆ หมูนุ่มๆน่องลายครับน่องลาย
เห็นแล้วแซ่บๆนะเพิ่มน้ำซอสเยิ้มๆมันนะครับ
เยิ้มครับพริกไทยโรยหน้า
เสร็จเรียบร้อยนะครับทีเด็ดวันนี้ มีพริกแบบ สดๆกรอบๆโอ้โหหอมมากเลยครับผมแล้วก็เยิ้มๆแบบนี้นะครับ ที่ถูกสูตร แตกกรอบๆสวยงามครับสวยงามมาก แล้วก็กลิ่นหอมของพริกน้ำปลาสดๆด้วย แล้วก็เติมซอสทีหลัง สวัสดีครับผม มาพร้อมที่จะซับมากกันแล้วครับผม สุดยอดมาก โอ้แซ่บมากครับผม เป็นหมูทอดที่แบบ เผ็ดดิ ถึงเครื่องถึงรสแบบขัวหอมมากครับผมแบบ เฮ็ดเองบ่แซ่บจริงๆเลยครับผม อมน้ำมันหมูแข็งๆอันนี้นุ่มทุกอย่างหอมมาก สุดยอด ว้าวทุกคำ หยอดสักหน่อยแซ่บครับผม กลิ่นน้ำปลาหอม ไปทางนี้เลย สุดยอดจริงๆครับ ลองเบิ่งครับ บ้านไหนมีอาหารตามสั่ง ห้องเที่ยวพัด คือเอาเพิ่มผัดลองเบิ่งครับผม บางร้านบางอย่าง หมักหมูพอไหมครับก็บ่ได้แซ่บเลย ของแท้นะครับ อยากเผ็ดอะกินกับพริกด้วย สุดยอดมากมายมหาศาล ซอสที่มันเยิ้มๆโดนกับข้าวนี่หอม นัว หมูทอดกระเทียมพริกไทยขั้นเทพ ซีอิ๊วเป็นซีอิ๊วดำคิ้วนะครับผมถึงแซ่บ ซีอิ๊วดำหวานถึงว่าแซ่บครับเมนู แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผมสุดยอดเลย ลองกับซอสพริกบ้าง แซ่บ ไม่มีเบรกพักกินน้ำกันเลย กินน้ำมาก่อนครับผม ใครจะแซ่บ แซ่บจริงครับเบอร์กินโดยไม่รู้เนาะ ถ้าเพิ่มกลับจากภูเก็ตนี่จี้แซ่บอยู่เลยครับ สุดยอดมาก เป็นเมนูง่ายๆจริง สมัยแต่ก่อนมีเขียนไปทุกร้านนะครับผมเขาร้านตามสั่งมีหมูทอดกระเทียมด้วยครับผม คือมือไม่ค่อยมีแล้ว แล้วคนเทียบเริ่ม หายไปแล้วผมว่า แซ่บมาก แป้งขาไก่ เมนูน้าเพิ่มเนี่ยมีแต่เมนูพิสดาร เทพๆครับ มีปลาหมอคางดำด้วย ยอดครับผม <laughs> เดี๋ยวเพิ่มได้ชิมยังปลาหมอคางดำ ปลาหมอคางดำได้ชิมยังครับ
ยังเลย
เนาะ
สั่งมันทอดกรอบขายแล้ว
<laughs>
7 โล
โอ้สบายเลยนะเพิ่มอร่อยเหมือนกันเนี่ย
ห้ามพริก
<laughs>